แน่นอนว่าทางด้านของแฟนคลับค่ะ พากันขนลุกมากๆเลยนะคะสำหรับแอนโทเนียตัวแทนประเทศไทยค่ะ ที่มาในชุดประจำชาติ ก็คือเป็นชุดเทวสตรีศรีอโยธยาค่ะ บนเวที Miss Universe 2023 ค่ะ ถือว่าเริ่มต้นขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการประกวด 86 สาวงามบนเวที Miss Universe 2023 ค่ะ หลังจากที่มีรอบ Preliminary นะคะที่ผ่านมาเนี่ย โอ้โห หลายคนบอกเลยว่าสวยสง่าแล้วก็ดูดีมากๆเลยแต่ละคนคือ โอ้โห งัดลวดลายของตัวเองออกมาคือฟาดฟันกันแบบสุดๆเลยค่ะ เหล่าบรรดานางงามแต่ละคนเขาเรียกว่าปล่อยของกันออกมาแบบไม่มีใครยอมใครเลยจริงๆค่ะแน่นอนค่ะว่ารวมทั้งตัวแทนของประเทศไทยอย่างแอนโทเนียโพซิล Miss Universe Thailand 2023 เองเนี่ยที่ต้องบอกเลยว่ามาในรอบแนะนำตัวรอบชุดว่ายน้ำหรือว่ารอบชุดราตรีไม่จมแน่นอนค่ะคุณผู้ชมขาสวยประจักษ์ต่อทุกๆสายตามากๆเลย โดยสิ่งที่เหล่าแฟนนางงามเนี่ยให้ความสนใจอย่างมากนั่นคือชุดราตรีที่แอนโทเนียโพซิลค่ะใส่บนเวทีประกวดในรอบ prelim เนี่ยบอกเลยว่าเป็นชุดก็คือ เหมือนเป็นชุด Light of the Universe ค่ะ ชุดราตรี C2 ที่ปักลวดลายไล่สีเงิน rose gold คุณผู้ชมค่ะสวยสง่ามากๆจริงๆเลย จากแบรนด์ Valentia Atelier ซึ่งเป็นแบรนด์ที่ค่อนข้างจะหรูหราแล้วก็แบบดูดีมีระดับระดับหนึ่งเลยค่ะ บอกเลยว่าสวยงามทุกรายละเอียดมากๆล่าสุดนะคะ ต้องบอกว่าทางด้านของแอนโทเนียเนี่ยก็ออกมาปรากฏตัวอีกครั้งหนึ่งในรอบชุดประจำชาติค่ะ โดยต้องบอกว่าในปีนี้เนี่ยชุดที่กองประกวดเลือกก็คือเป็นชุดเทวสตรีศรีอโยธยา ที่ต้องบอกว่าได้แรงบันดาลใจจากเทวรูปสำริดพระธรณีค่ะ แล้วก็ เครื่องทรงพระพุทธรูปทรงเครื่องสมัยอยุธยานะคะ ตัวโครงชุดเหมือนว่าจะประดิษฐ์จากหัตถกรรมดิ้นสอดลวดประดับด้วย หินธรรมชาติแท้เลยให้สอดคล้องกับหลักธรณีวิทยาให้มันแบบว่าเป็นไปในรูปแบบเดียวกันนะคะ แล้วก็ผ้าลายเขียนนะคะ เขียนด้วยลวดลายในยุคนั้นเนาะ ซึ่งบนเวทีที่เราเห็น เดินมาอย่างโอ้โหสวดทรงองค์เอวมาอย่างอลังการทำเอาแฟนๆคลับเนี่ยนะคุณถามแฟนๆเนี่ยขนลุกไปตามๆกันเลยค่ะ หลังจากที่เธอปรากฏตัวออกมา บอกเลยว่าเธอสามารถนำเสนอออกมาได้วิจิตรและงดงามมากๆ อย่างไรก็ตามค่ะ เราเองก็สามารถร่วมส่งแรงใจแรงเชียร์ให้กับแอนโทเนียโพซิลในรอบตัดสินก็คือ Final Competition ในวันที่ 19 พฤศจิกายน 2566 นี้นะคะ ก็สามารถชมสดได้ในเวลา 7 โมงเช้า 7 นาฬิกาทางช่อง JKN หรือว่าทางช่อง YouTube Facebook ก็คือสามารถไปส่งกำลังใจให้น้องได้ค่ะ